มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านอาจารย์ภูศรีวิไลค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์รายยาวแบบนี้นะคะเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับของทางด้านน้องธิดาลาวศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะให้ความสนใจกับโพสต์นี้อย่างมากเพราะว่าถือว่าเป็นโพสต์ที่ยาวเนาะพี่น้องเนาะนานๆทีทางด้านอาจารย์ภูเพิ่นสิมีการออกมาโพสต์ยาวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นทางด้านอาจารย์ภูเพิ่นโพสต์ว่าจังใดเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังนะคะเพิ่นก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งธิดาลาวและลูกๆบ้านศรีวิไลไปทำการแสดงหรือไปทำอะไรก็ตามกับศิลปินท่านอื่นหรือกับรายการใดก็ตามพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อย่าลืมขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสน้องช่วยกันนะครับ เอฟ ซี คือครอบครัวคือหน้าตาของน้องที่จะร่วมกันถ่ายทอดให้ทุกคนรู้ว่าเจ้าหนูน้อยของพวกเราเป็นคนอย่างไรถ้าวันไหนเห็นผมออกมาปรามคนที่พยายามแอบอ้างว่าเป็น เอฟ ซี น้องแล้วไประรานด้อยค่าตำหนิคนอื่นอย่าเคียดให้ผมเด้อผมรักลูกสาวรักพ่อพ่อแม่บ้านศรีวิไลทุกท่านอยากให้บ้านน้อยหลังนี้มีแต่คนชื่นชมว่าศิลปินน่ารัก เอฟ ซี บ้านนี้ก็น่ารักทำงานด้วยแล้วสบายใจจะได้มีผู้ใหญ่และพี่ๆศิลปินรวมทั้งสื่อต่างๆอยากร่วมงานกับน้องเยอะๆครับเป็นจังใดครับพี่น้องอันนี้คือโพสต์ของท่านอาจารย์ผู้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็ถือว่า โพสต์รายยาวแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับของทางด้านน้องธิดาลาวรวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะบ้านฮักศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะกะพากันให้ความสนใจกับโพสต์นี้อย่างมากค่ะพี่น้องก็แม่นคือจังที่ท่านอาจารย์ผู้เพิ่นว่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับถ้ารักน้องธิดาลาวนะคะหรือเป็นครอบครัวอ่าที่รักบ้านฮักศรีวิไลอ่าเนาะพี่น้องเนาะกะอ่าต้องเฮ็ดตามที่ท่านอาจารย์ผู้เพิ่นว่านั่นนะคะพี่น้องนะคะจังสิมีคนฮักจังสิมีคนย้องแม่นบ่สะเนาจังสิมีคนชมนะคะจังสิแบบอยากมีคนร่วมงานกับอ่าครอบครัวศรีวิไลหลายขึ้นแม่นบ่สะเนาก็แม่นอีหลีเด้ค่ะพี่น้องเอามาจอลองคิดเบิ่ง สมมุติว่าน้องธิดาลาวน้องได้ไปร่วมการแสดงนะคะกับพี่ๆศิลปินอันนี้คือเป็นการสมมุติเนาะพี่น้องเนาะจักสิท่านใดล่ะคะพี่น้องคือคือว่าถ้าน้องได้มีการไปร่วมงานกับศิลปินท่านนี้แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับนะคะได้มีการแบบไปอ่าชื่นชมศิลปินที่น้องธิดาลาวได้มีการไปร่วมทำการแสดงด้วยหรือว่ามีอ่า เอฟ ซี แฟนคลับมีการแบบไปชื่นชมไปเว้าไปย่องจังซี่แหมหมู่เจ้าเชื่อบ่คะพี่น้องว่าศิลปินท่านนี้ยังไงก็อยากจะร่วมงานกับน้องธิดาลาว เนาะพี่น้องเนาะอยากร่วมงานกับน้องอีกนะคะเพิ่นก็สิบอกว่าเออ เอฟ ซี ของน้องธิดาลาวคือน่ารักขนาดนี้แท้นะคะอยากร่วมงานกับน้องอีกมันถือว่าเป็นการ เพิ่มงานให้กับน้องธิดาลาวอีกเด้อค่ะพี่น้องก็แม่นอีหลีนะคะแต่ว่าต่างจากอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าสมมุติว่าน้องธิดาลาวไปทำการแสดงอยู่กับคณะหมอลำวงใหญ่จักสิคณะใดล่ะค่ะพี่น้องคันสมมุติว่าได้ขึ้นไปทำการแสดงกับคณะหมอลำวงใหญ่แต่ เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งพยายามที่จะไปละลานพยายามที่สิไปไปด้อยค่าหรือว่าไปว่าให้คณะหมอลำอื่นจั่งซี้แหมคะพี่น้องอย่างก่อนหน้านี้มีมาแล้วก่อนหน้านี้ทางด้านน้องธิดาลาวได้มีการไปขึ้นกับอ่าคณะหมอลำอ่าอลังการโชว์เนาะพี่น้องเนาะได้มีการไปขึ้นอ่าไปเป็นศิลปินรับเชิญนี่แหละค่ะพี่น้องโอ้ก็ได้ความฮักความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ในวงเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้ความเมตตาแบบได้ให้ทางด้านน้องธิดาลาวขึ้นไปทำการแสดงนำนะคะก็ถือว่าเป็นอีหยังที่ดีมากๆแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะยิ่งจะทำให้แบบมีคนรู้จักน้องธิดาลาวเพิ่มขึ้นนะคะแต่ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องได้มีการไปว่าให้ในฝั่งของหมอลำอลังการโชว์ว่าจั่งใดว่าประมาณว่าในเรื่องของการจัดระบบนะคะคือเฮ็ดแบบนี้เป็นหยังคือย่างอ่าสวนกันไปสวนกันมาคือบ่จัดระบบให้ดีๆผู้นั้นขึ้นร้องผู้นี้มารับมาไล่มันเฮ็ดให้ดูสับสนไปเบิดหลายคนที่ตั้งใจมาดูน้องธิดาลาวเขาก็ดูหงุดหงิดไปเบิดแล้วก็พากันไปด่าไปว่าให้คณะหมอลำอลังการโชว์ไปว่าให้หัวหน้าวงจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องและบัดทีนี้หัวหน้าวงนะคะเพิ่นก็สูนตัวบัดทีนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นมาแบบนี้แต่ใดเท่าใดนะคะแต่คุณเป็นใครทำไมถึงมาว่าให้กับระบบของผมเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพิ่นอุตส่าห์ให้น้องธิดาลาวมาขึ้นทำการแสดงนะคะแบบฟรีๆแบบถ้าน้องได้ขึ้นก็คือแน่นอนค่ะว่าต้องมีคนรู้จักน้องเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแต่นี่คุณกลับมาด่าผมมาว่าผมมันแม่นอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะแทนที่เฮาสิแบบพากันขอบคุณช่วยกันขอบคุณสำหรับผู้ที่ได้ให้โอกาสนะคะขอบคุณคนที่ได้ให้น้องแบบได้ไปทำการแสดงอยู่เทิงเวทีใหญ่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องแทนที่เฮาสิพากันช่วยกันขอบคุณเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งสมมุติว่าพากันขอบคุณไปทางหัวหน้าวงนะโอ๊ยคือดีแท้นะคะขอบคุณที่ได้ให้โอกาสน้องธิดาลาวขึ้นไปทำการแสดงและทำให้มีคนรู้จักน้องเพิ่มมากขึ้นขอบคุณสำหรับคนที่อ่านี่ล่ะคอยเบิ่งคอยแยงแล้วก็ที่เพิ่นให้ความเอ็นดูน้องแทนที่เฮาสิว่าแบบนี้แล้วเชื่อบ่คะพี่น้องคันหมู่เจ้าพากันไปอ่าขอบคุณผู้บริหารเชื่อบ่ไม่แน่งานอื่นๆหรือว่างานที่จะมีมาในอนาคตข้างหน้าเพิ่นอาจจะมีการเชิญน้องธิดาลาวขึ้นไปทำการแสดงอีกก็ได้ถือว่าเป็นการ เอ่อ หางานให้กับน้องเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเป็น เอฟ ซี เฮาก็ควรที่สิคิดก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรออกไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาควรที่สิคิดซะก่อนว่า อ่า คอมเมนต์แบบนี้นี่มันพาดพิง แล้วก็มันเฮ็ดให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายบ่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เขาก็สิพากัน อ่า สมมุติว่าหมู่เจ้าไปด่าคณะหมอลำ หมู่เจ้าเชื่อบ่คะพี่น้องนะคะ หลายๆคนสิพากันมอง มองมาที่น้องธิดาลาวเด้นะคะว่า เอาเป็นหยัง เอฟ ซี น้องธิดาลาวคือเป็นแบบนี้ ผู้ใดสิกล้าร่วมงานนำนะคะ หลายคนเขาสิมองมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ควรที่สิ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็น เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักวันเถาะ เป็น เอฟ ซี ที่น่ารัก เป็น เอฟ ซี ที่แบบว่า อ่า สามารถแบบร่วมงานกับผู้ใดก็ได้จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ช่วยกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนที่ให้โอกาส ขอบคุณคนที่เพิ่นให้ความรักให้ความเอ็นดูนะคะ แบบนี้สิบ่ดีก่อนบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวของศรีวิไล อาจารย์ภูบอกว่าผมอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าคันเป็นไปตามที่อาจารย์ภูเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเชื่อบ่ บ้านหลังนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ แต่จะอยู่แบบอบอุ่นนะคะ สิอยู่แบบอบอุ่น สิอยู่แบบว่า อ่า สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ แบบบ่ บ่ต้องคอย อ่า มาแก้ไขปัญหาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง สมมุติว่า อ่า มีคนแบบมา อ่า สิว่าจั่งใดล่ะ สมมุติว่าน้องไปร่วมงานกับคนอื่นจั่งซี้แหม แล้ว เอฟ ซี ที่แบบคอยจ้องที่สิอคตินะคะ ก็ไปว่าให้คณะนั้นคณะนี้จั่งซี้แหม ต้องมาคอยแก้ปัญหาอยู่ตลอด มันก็บ่แม่น ทางด้านอาจารย์ภูบอกว่าอยากให้แบบมีแต่ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เบิ่งแยงฮักแพงเอ็นดูนะคะ ก็สนับสนุนแบบนี้กันไป ถึงแม้ว่าสิเป็นบ้านฮักหลังน้อยๆ แต่ว่าก็เต็มไปด้วยความรักวันเถาะนะคะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็แม่นคือจั่งที่อาจารย์ภูเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอากะนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ติดตามตามติดนะคะกันต่อไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ ในช่วงนี้อาจารย์ภูเพิ่นก็มีการถ่ายคลิป เป็นคลิปสั้นเป็นคลิปรีลให้เฮาได้เบิ่งได้ติดตามความเคลื่อนไหวของน้องธิดาลาวอยู่ตลอด เฮาก็ได้เบิ่งเฮาก็ได้พอได้หัวได้ม่วนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนั้นนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ